ความรักราศีมีนเดือนตุลาคม 2568 ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Major Arcana ที่พูดถึง ความรัก ความผูกพัน ความสัมพันธ์ที่มีพลังดึงดูด และการตัดสินใจเรื่องหัวใจ เดือนนี้พลังงานความรักของชาวราศีมีน จะอยู่ในจุดที่หัวใจและทางเลือกสำคัญมาก บางคนอาจต้องเผชิญการเลือกที่เปลี่ยนทิศทางความรักในอนาคต ความรักราศีมีน คนมีคู่ ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น มีการช่วยเหลือกันและกันอย่างลึกซึ้ง บางคู่จะได้ตัดสินใจเรื่องอนาคต เช่น การแต่งงาน การอยู่ด้วยกัน หรือการสร้างครอบครัว แต่ถ้าความสัมพันธ์มีปัญหา ไพ่ใบนี้จะบังคับให้คุณต้องเลือกว่าจะไปต่อหรือหยุด การตัดสินใจครั้งนี้จะชี้อนาคตระยะยาว คนโสด มีเกณฑ์เจอคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่อย่างชัดเจน ความสัมพันธ์อาจเริ่มจากการดึงดูดแรงกล้า เหมือนมีแรงแม่เหล็กให้เข้าหากัน ไพ่เตือนว่าอย่ามองด้วยความรู้สึกเพียงอย่างเดียว ต้องดูความจริงใจและความเหมาะสมระยะยาวด้วย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือรักซ้อน ไพ่ The Lovers มักเกี่ยวกับความรักที่มีทางเลือก อาจต้องเลือกระหว่างคนสองคน หรือระหว่างความรักกับหน้าที่ ช่วงนี้คุณจะถูกบังคับให้ตัดสินใจ ไม่สามารถปล่อยให้ทุกอย่างคลุมเครืออีกต่อไป การเลือกครั้งนี้ต้องใช้ทั้งหัวใจและเหตุผลประกอบ คำแนะนำ ใช้หัวใจกับเหตุผลควบคู่กันในการตัดสินใจ เลือกความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ เดือนนี้คือจังหวะเหมาะที่จะเคลียร์ใจและสร้างรักที่มั่นคงค่ะ ความรักราศีมีนเดือนตุลาคม 2568 ภายใต้ไพ่ The Lovers คือช่วงเวลาของการเลือก การตัดสินใจ และการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง คนที่ใช่หรือรักที่ชัดกำลังจะเข้ามา และคุณต้องเลือกด้วยใจที่ตรงไปตรงมา